สวัสดีครับนะฮะวันนี้เราก็มาแนะนำสินค้าใหม่ นะครับเครื่องฟอกอากาศนะครับเราวันจะมาโชว์ในส่วนของระบบ Online นะครับของเจ้าเครื่องฟอกอากาศนะครับหรือที่เรียกกันว่า Xiaomi นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นมินินะครับ 2S นะครับผมในส่วนของนะครับวิดีโอตอนนี้นะครับการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน นะครับผ่าน Online นะครับในส่วนของ ดูผ่านมือถือนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับหน้าจอก็จะบอกว่าตอนนี้ นะครับค่าฝุ่นละอองอยู่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็บอกในส่วนของความชื้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอุณหภูมิกี่องศา นะครับแล้วก็ค่า ประสิทธิภาพในการกรองนะครับสามารถเลือกโหมดต่างๆอัตโนมัตินะครับแล้วก็เลือกโหมดกลางคืน นะครับรวมถึงนะครับเราก็ สามารถปรับในส่วนของการกรองให้แรงเร็วขึ้นได้นะครับเปิดปิดได้อัตโนมัตินะครับสามารถนะครับสั่งงาน Online ผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชัน นะครับในกรณีที่เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับเราก็ สั่งเครื่องนะครับให้เปิดทำงาน นะครับแล้วก็เครื่องก็จะกรองอากาศภายในห้องนะครับให้สดชื่นนะครับยังไงก็ฝากด้วยละกันในส่วนของเครื่องฟอกอากาศนะครับ Xiaomi Mini ตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับสวัสดีครับ